เลยวันนี้ที่กูไม่ตาย ปังมึงต้องตาย กูตายเฮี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 ยเอาชิบหายเลยกู โอ้ heavy ตายเหรอใช่กูตายแล้วทำไม heavy ต้องตาย ไม่รู้แต่ว่ามึงต้องตายแล้ว โอเค ไม่ได้เพื่อน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย heavy มันตาย heavy มันตายใช่ไหมถูกต้อง แล้วเราต้องตามหาเบาะแสว่าใครฆ่าอ้อขอโทษนะเพื่อน เราต้องตามหา แล้วก็ไม่เกิดเรื่องนี้อีก โอ้ สุดยอดเป็นแผนที่สุดยอดมาก ใช่ เอ๊ะเกิดเรื่อง heavy ตายเหรอ ไม่รู้ แล้วใครฆ่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะหาแป๊บหนึ่งนี่อะไรอะอาวุธปืน นี่คือสาเหตุที่ heavy ตาย ตาย ใช่เขาตาย อ่ะโอ้ยมึงดูตัวทางกูอีก ออกไปจุกฉันจัดการเองจุก เออฮ่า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 เอือ จงว่าอย่างเงี้ยว่า heavy ตายไปแล้ว บอกเกิดอะไรขึ้นอ่ะคือ เขาโดนฆาตกรโรคจิตฆ่าโอ้เกิดอะไรอีกเดี๋ยวมึงมาจากไหนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แปลกมากโอเคมันเป็นยังไงอ่ะโอ้ยตายสิรู้สิ heavy มันตายแล้วอ่ะ เออ ใจแล้วสเกล ไปกลับบ้าน โอ้ให้ตายสิ ผมเชื่อเลย สิ่งแบบบ้า โอเค ไปที่ เพื่อนเฮด ใส่โอ้ยเดี๋ยวจะได้ใส่ โอ้จะมีฉันเหรอแล้วใครฆ่าเฮฟวี่ล่ะ คอยเอง เฮ้ยแมนคอยชอบแบบนี้เออสนุกโคตร ชอบว่ะ คอยว่า มึงเอง มึงรู้ได้ไงคอย เห็นมึงเฮ็ดเหตุการณ์ คอยตาย มึงแล้วฝีมือกูเองมึงปีศาจทำไม ก็มึงไอ้อ้วนไง engineer มึงอะโคตรแย่ engineer มึงฟังกูก่อนสิ ไม่รู้อ่ะ engineer โอ้ให้ตายสิเฮ้ย ออกไปเลย บ้างฮ่าฮ่า ตาย โอเค วันนี้ฉันฆ่าตัวตายดีกว่า เอือ โอ้สุดยอดฉันไม่ตายสุดยอด มันเป็นแผนที่โง่มาก คือผมอยากได้ก็คือใครฆ่าใครฆ่าวะผมงง What the fuck ก็ช่างแม่งเลยตอนนี้กดแชร์กดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยแต่กดขอไปห้ามกด2ทีให้กระเทือนมันแรงๆจนพังไปเลยทุกคน กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมด้วยสวัสดีผมไป